สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องใน Facebook และใน YouTube ครับ นะครับมาครับกลับมาอีกครั้งครับหลังจากฝึกเสร็จนะครับ มาหารถให้พี่น้องนะครับได้ใช้กันนะครับ คันนี้ครับเป็น Nissan Big M นะครับ ฝาแดงนะครับคันนี้ สีขาวนะครับ ไมล์ขึ้นครบนะครับน้ำมันความร้อน วัดรอบนะครับ ไฟติดทุกดวงนะครับ เครื่องดีก็สีสวยนะครับคันนี้ครับ ตอนนี้ผมกำลังลงเขาครับนี่ครับ ลงจากเขาค้อครับตอนนี้ ลงเขาโอ้โหทางโคตรชันเลยครับทางนี้ ถ้าเบรกคลัตช์ไม่ดีเนี่ยยากเลยครับเส้นนี้ ไปเลยบรรยากาศดีครับบรรยากาศดี ลงเขาไปเรื่อยครับตอนนี้ครับ บรรยากาศสองข้างทางก็วิวดีครับสวยดี นี่ก็ให้แฟนนะครับถ่ายให้นะครับ ผมก็บรรยายไปเรื่อยๆนะครับ ไปข้างหน้าไปข้างหน้า ตั้งดีครับก็สีสวยครับสีสันรอบคันโอเคเลยนะครับ กระบะก็ลอนสวยนะครับกระบะลอนสวย เดี๋ยวดูบรรยากาศไปเรื่อยครับ ตอนนี้บรรยากาศกำลังหนาวนะครับอยู่ที่นี่นะครับ เพชรบูรณ์นะครับเขาค้อนะครับบรรยากาศกำลังนะครับแล้วข้างหน้าครับเห็นไหมหมอกอยู่ข้างหน้าครับ กำลังได้เลยครับกำลังได้ feel เลยนะครับ ไปเรื่อยครับ บรรยากาศสองข้างทางครับ ดีมากฝนก็ตกรินๆนะครับ อันนู้นเป็นวัดครับ วัดเขาห้าพระองค์ครับนะครับ อันนู้นนะครับอยู่ตรงเขา ผ่านครับเครื่องยนต์ ช่วงล่างเบรกคลัตช์นะครับ ระบบไฟครับรถพร้อมใช้งานเลยคันนี้นะครับ เอาไปใช้งานรับรองได้ครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ พวงมาลัยเบาครับขับนิ่มนะครับ เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านจะเช็คแอร์ให้นะครับตอนนี้แอร์อุปกรณ์ครบนะครับมีลมครับแต่ไม่เย็นเดี๋ยวเช็คให้นะครับ ดูข้างหน้าครับบรรยากาศโอ้โหหมอกงามมากครับ อยากให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับได้มาดูจังครับ บรรยากาศสวยครับสองข้างทางครับ หมอกสวยครับ โอเคนะครับพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีรถดีๆอะไรเข้ามาจะมาลงให้พี่น้องนะครับเพื่อนๆกันได้ดูด้วยนะครับ ตอนนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เอานั่นไงรถแฟนผมจอดรอแล้ว โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ